สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เปิ้ลจะพาไปแคมป์กันอีกหนึ่งวันแล้วค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้แคมป์มาเป็นเดือนแล้วนะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก พี่เปิ้ลก็กลัวจะตายซะก่อนนะคะ ก็เลยหยุดแคมป์ไปพักนึง วันนี้ได้ฤกษ์แล้วค่ะ นี่ได้ฤกษ์เลย ฝนตกด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าเราจะไปแคมป์ที่ไหนและเอาเต็นท์อะไรมาใช้
คือบรรยากาศดีมากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่เปิ้ลเอาเต็นท์หลังใหม่ มาให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นเต็นท์ shelter นะคะของ Max Mountain นะคะ วันนี้เราจะมาลองกางดูค่ะ ว่าเราจะกางได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ วันนี้พี่เปิ้ลเอาเต็นท์ shelter สีดำมานะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันว่ามีอะไรบ้างเนาะ มีตัวค้อน แถมมาให้นะคะ ประตู TPU เนาะ Rain cover นะ เสาของตัว shelter เนาะ ตัวนี้เป็น กราวด์ชีท เนาะเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมุ้ง ประตูมุ้งสองหลังสองอันนะคะ นี่คือ2อันนะคะ พี่คงจะไม่ได้ใช้สมอของเขานะ พี่จะใช้สมอของตัวเองแล้วกันเนาะ เสามี1มี2นะคะ ส่วนแล้วก็จะเป็นเสาสีส้มที่เส้นใหญ่กว่านะคะ จะมีทั้งหมด2ชุดเนาะ จะเป็นเสาเส้นเล็ก นี่จะน่าจะเป็นเสาตรงประตูเนาะ2เส้น แล้วก็จะเป็นเสาโครง อีก2เส้นนะคะ เดี๋ยวดูก่อนค่ะว่าคลี่แล้วจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตอนพับเก็บมันจะพับได้ไม่เหมือนเดิม หลังตรงกลางเป็นหลังคาใสนะคะ เป็นมุ้ง ซึ่ง ต้องใส่ rain cover นะคะ ลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าเราจะกางได้หรือเปล่า นี่นะคะมันจะมีปลอกให้ใส่ตรงนี้ นี่จ้ะ เนี่ยใส่ไปเลยนะคะ ดันไปให้สุดนะคะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วเราจะไปใส่ด้านนู้นต่อนะ พอเราไขว้เสาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราขึ้นทรงเป็นแบบนี้ได้แล้วนะ เราก็จะ มาติด กิ๊บล็อกนะคะ พอติดด้านนู้นเสร็จปุ๊บเราก็จะมาติดด้านนี้ต่อนะ ก็จะติดไขว้กันตรงตัว X นะคะ เราจะ กิ๊บล็อกจะติดด้านเสาด้านบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะไขว้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ติดแบบนี้นะคะ นี่อึ๊บ ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ ติดให้หมดเลยค่ะ ยกเว้นอันนี้นะ โอเค อันนี้ก็เช่นกัน ติดอย่างนี้ โอเค เราก็จะไขว้ มาด้านนี้ แล้วก็มาเสียบอีกมุมนี้นะ เราจะต้องรีบทำแล้วล่ะเพราะว่า ฟ้าร้องแล้ว เสียบเข้าไปในช่องนะคะ โอเค เดี๋ยวติดกิ๊บล็อกไปเลย เสร็จแล้วก็ไขว้มา ฝั่งนี้ ก็มาใส่ช่องนี้เนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะ พอดีตอนนี้เดี๋ยวไม่ทันฝนมาแล้ว ต่อไปเราจะใส่ rain cover วันนี้เราจะน่าจะเดินถึง19,000นะ เราจะใส่เวลโคนะคะ นี่นะคะอึ๊บ เวลโค เป็นเวลโคที่ ติดกับเสา นี่นะคะอันนี้อันกลางนะ <laughs> สมมติว่าเราติดเวลโคไม่ถนัดนะเราก็ปลดตรงนู้นได้นะเราค่อยเสียบใหม่ อ่ะเรียบร้อย เราจะทำการ ต่อ กาวชีสกับซิปนะคะเดี๋ยวเราเจาะถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะ นี่นะคะประตู TPU นะมันจะมีซิปคว่ำขึ้นคว่ำลงนะ เรา คว่ำเราตัวนี้เราใช้ตัวบนนะคะ ใช้ตัวบน นี่นะคะถ้าอันนี้น่าจะเป็นของมุ้งนะประตูมุ้ง นี่นะอันนี้เราก็ใช้แบบนี้เลย นี่นะคะซิปใหญ่กับซิปใหญ่เนาะ รูดปิดแค่นี้แล้วก็ปิดเวลโคนะเสร็จแล้วเราก็รูดปิดทั้งหมดเลยค่ะ ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้เปิด รับความสว่างได้นะคะแต่ถ้าดาวไม่น่าจะเห็นนะคะเพราะว่าวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะ ก็ ตัวนี้ก็พับเก็บเนาะ พับเก็บยัดเข้าไปตรงไหนเหรอ ตรงนี้มีที่เก็บไหม คือที่เก็บเหมือนกัน เก็บเข้าไปในนี้ใช่ไหม ยัดเข้าไปเลยนะ โอเค แค่นี้ใช่ไหมโอเค ก็คือตรงนี้เป็นที่เก็บ ผ้าปิดหลังคาตรงนี้เนาะ อันนี้เรา ใส่ Rain cover เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหแมลง จะบอกว่าแมลงเยอะมาก ตรงนี้คือแม่น้ำแควใหญ่นะคะอันนี้ก็คือน้ำค่อนข้างเยอะเลย น้ำปล่อยมาจากเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ ที่นี่คือลานแคมปิ้ง Cool Camp นะคะ นี่คือเต็นท์ที่เรานำมาใช้วันนี้นะคะนั่นคือ Max Mountain Shelter นะคะ ตอนนี้เราใส่ประตู TPU อยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนจะตกนะเราก็เลยใส่ประตู TPU ไว้แต่เดี๋ยวคิดว่าน่าจะใส่แค่ประตูมุ้งก็พอนะ ถ้าคืนนี้ฝนไม่ตกนะ ก็จะใส่แค่ ประตูมุ้งก็พอแล้วค่ะเพราะว่าอากาศจะได้ถ่ายเทเนาะ ตอนนี้อากาศถ่ายเทแค่ด้านข้างของเต็นท์เท่านั้นเองนะคะ ด้านนี้เราจะไม่ได้เข้าออกนะตรงนี้เราจะทำเป็นหัวนอนของเรานะแล้วก็ วางพวกอุปกรณ์แคมป์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินให้ดูเดินให้ชมนะคะ อันนี้ใช้เวลากาง ประมาณเกือบ3 ชั่วโมงนะเพราะว่าเรา ยังกางไม่เป็นนะ ตัวนี้ Max Mountain Shelter สีดำนะคะ อุปกรณ์ข้างในของเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาวดำเนาะเราเน้นขาวดำนะ นี่นะคะด้านหน้าเนาะ สวยจัง จะให้ดูรอยต่อระหว่างตัวเต็นท์กับพื้นกราวด์ชีทนะคะที่เราต่อซิปไว้เนาะ ก็ด้านข้างนะคะก็จะพอดีกัน นี่นะคะคือวางพอดีอันนี้พี่ปูบนหญ้าเนาะมันก็ดูฟูๆนิดนึง ให้ดูนะคะ ส่วนด้านประตูหน้าก็อาจจะมี ยกขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ได้ถึงกับน่าเกลียดอะไรนะคะอาจจะยกขึ้นมานิดนึงนะอันนี้คือหญ้าเนาะ อันนี้คือหญ้าฟูๆนะแล้วก็ ตัวซิปนะคะให้ดู อันนี้พี่หญ้าเขาฟูมากเลยเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะประมาณนี้เนาะ มาดูเต็นท์กันค่ะว่าเต็นท์ shelter Max Mountain จะเป็นยังไงนะคะ จากที่พี่สร้างไว้เมื่อวานนะวันนี้พี่ก็จะมารีวิวรอบๆเต็นท์แล้วกันเนาะ จากที่พี่สร้างนะคะก็เริ่มต้นเลยก็คือเราแผ่เต็นท์นะเราแผ่เต็นท์เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมแล้วพี่ก็จะปักสมอ ทั้ง4ด้านเอาไว้นะคะเพื่อที่เวลาที่สอดเสาต้นนี้ เสาที่สอดก็คือเสาต้นแรกนี่นะคะ เสาต้นแรกเนี่ยก็คือ วางไขว้กันนะคะวางไขว้เป็นกากบาทเนาะมันจะไป เอ็กกันตรงนี้ไปไขว้กันตรงนี้นะมันจะไปไขว้กันตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของประตูหน้าตรงนี้นะคะก็จะมาไขว้กันด้านนี้นะคะ นี่ไขว้กันอย่างนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะ มัดเชือกได้ด้วยนะคะมัดเชือกได้ แล้วก็ตัว ตอกสมอลงพื้นได้เลยนะคะก็คือเราสามารถมัดได้นะแล้วก็ ตอกลงพื้น เพื่อที่ วันที่เจอพายุฝนหรือว่าเจอลมเราสามารถที่จะทำได้เลยนะคะ ตัวนี้ตัวของหน้าต่างนี่ก็คือพี่ขึงเอาไว้เนาะเพราะพี่อยากให้มันแบบ กลัวฝนกลัวฝนเมื่อคืนกลัวฝนนะคะก็เลย ขึงเอาไว้ลงพื้นตอกสมอลงพื้นมานะคะอันนี้เราใช้เชือกของเราเองเนาะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะก็สามารถที่จะม้วนนะคะม้วนขึ้นไปเก็บกับตัวเชือกตรงนี้ได้ล็อกได้นะคะมี2จุดนะตัวล็อกนะคะ ตัวของ แหลมตรงนั้นนะมุมตรงนี้เราก็ตอกสมอไว้นะ ตอกสมอไว้เหมือนกันนะคะตอกสมอแค่1ตัวเนาะ ก็ให้ดูรอบๆแล้วกันแล้วก็ตัว rain cover นี่ rain cover ให้ดู rain cover ก่อนนะคะ rain cover ก็คือเปิดรับแสงเปิดดูดาวเปิดดูฝนก็ได้นะคะด้านบน แสงจะเวอร์นิดนึงนะคะเพราะว่าเต็นท์มันเป็นสีดำนะ นี่นะคะตัวของประตูก็จะแนบนะคะอันนี้เรารูดซิปกับกาวชีตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเรารูดซิปกับกาวชีตไว้มันก็ แนบไปกับพื้นดีนะคะวันนี้หญ้าฟูมาก นะคะตัวเต็นท์ของเราอันนี้พี่ใส่มุ้งไว้นะ มุ้งจะอยู่ด้านนอกนะคะ มุ้งจะอยู่ด้านนอกแล้วก็ประตูทึบเนี่ยที่ติดกับกาวชีตจะอยู่ด้านในนะคะ จะมีซิปแค่ เฉพาะประตูทึบที่ติดกับกาวชีตเท่านั้นนะคะ มุ้งประตูมุ้งหรือว่าประตู TPU เนี่ยจะไม่ติดพื้นนะคะก็คือหมายความว่ามันจะพอดีพื้นนะ แต่ตัวที่โปรเทคเราเนี่ยก็คือตัวประตูทึบกับตัวกาวชีตที่เรารูดซิปติดกันทั้งสี่เหลี่ยมนะคะรูดได้ทั้งสี่มุมเลยรูดได้ทั้งสี่มุมเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มันจะมี cross กันตรงเส้น main นะคะเส้น main โครงเสาเนี่ยที่มันจะวาง cross กันนะคะเป็นรูปตัว X เนาะ แล้วก็จะมี cross กันก็อีกทีก็คือตัวประตูเสาประตูเนาะ เสาประตูทั้งสองด้านเลยที่ cross กันอีกทีหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะ ล้างเชือกได้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ กางไม่ยากนะคะ น้ำหนักก็ สำหรับพี่ก็คือค่อนข้างหนักนะคะแต่ว่าถ้าผู้ชายหิ้วก็คงจะพอดีแหละพอดีว่าพี่อายุเยอะแล้วแล้วก็ แรงไม่ค่อยมีนะ มีอาชีพเป็นแม่บ้านนะคะก็เลย ไม่ค่อยได้ยกของหนักอะไรมากมายนะคะอันนี้หนักอยู่ที่18กิโลกรัมนะคะ Max Mountain Black Color นะคะตัวนี้มี2สีนะมีสีแทน กับสีดำนะคะสามารถสั่งซื้อได้ในแอปส้มเนาะ มาดูชั้นของ ประตูกันนะคะอันนี้เราตอกสมอแล้วนะนี่ ก็คือล้างไว้แบบนี้นะคะ อันนี้มาดูกันค่ะ ชั้นแรกนะคะเปิดตัวลิ้นออกมาตรงนี้นะคะจะมีเวลโครที่จะแปะ ให้มันแนบกันนะคะชั้นแรกก็จะเป็นประตูมุ้งนะ ประตูมุ้งเนี่ยไม่ได้มีซิปนะคะ ประตูมุ้งเนี่ยก็จะแนบไปกับตัวลำตัวของเต็นท์เลยเนาะ ชั้นแรกนะคะก็จะเป็นประตูมุ้งหรือประตู TPU แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใส่อะไรเนาะ พอชั้นที่2นะคะก็จะเป็นตัวประตูทึบนะคะประตูทึบเนี่ย พี่มันก็ติด กับกาวชีตไว้นะคะก็คือเราติดซิปกับกาวชีตไว้เนาะเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันอันนี้ต้องปลดล็อกก่อนนะคะมีตัวล็อกด้วยนะ เดี๋ยวปลดแป๊บนึง เราปลดเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะรูดซิปขึ้นนะคะ รูดซิปขึ้น อาจจะถ่ายไม่ทันนะให้ดูอย่างนี้แล้วกันนี่นะคะ ประตูทึบเนี่ยนะคะน่าจะเป็นซิปที่ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะให้ดูนะคะมีเวลโครล็อกด้านในด้านนอกเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นซิปของ ตัวกราวชีทกับตัวเต็นท์นะคะติดกันนะอันนี้จะเป็นตัวเต็นท์นะคะอันนี้จะเป็นตัวเต็นท์นี่เป็นตัวเต็นท์นะคะตัวนี้เป็นกราวชีทนะรูดติดกันนะคะเป็นทั้ง4มุมเลยนะติดกัน นี่ประมาณนี้เลย ก็โอเคนะถือว่ามันก็แนบอยู่นะคะ แนบกับตัวเต็นท์อยู่ส่วนด้านประตูอาจจะยกขึ้นเล็กน้อยนะคะไม่ได้น่าเกลียดอะไรเนาะก็อาจจะยกขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ จริงๆมันก็ถามว่าแนบไหมมันก็เกือบแนบแหละ ช่องระบายอากาศก็จะมีตรงนี้1นะคะตรงนี้อีก1เป็น2นะข้างละ2นะคะก็เป็นหน้าต่างอีก1นะคะ ก็ค่อนข้างถ่ายเทอากาศได้ดีพอสมควรเลยแหละ ใช้ได้เลยนะคะก็คือเราเปิดไว้ทั้งสองฝั่งเลยมันก็ โอเคอยู่ค่ะไม่ถึงกับร้อนมากนะคะแต่เมื่อคืนพี่นอนอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ29องศานะก็เปิดพัดลมนอนเนาะ นี่นะคะด้านนี้ก็คือเปิดหน้าต่างไว้นะคะ เปิดหน้าต่างคือม้วนขึ้นไปเลย ด้านนี้พี่เปิ้ลปิดไว้นะปิดไว้ให้ดูเลยนี่ค่ะ แต่ว่าเปิดช่องระบายอากาศไว้นะเดี๋ยวพอตอนเก็บนะคะเราก็คือจะปลดตัว ช่องระบายอากาศก็คือผลักขามันอะเข้าไปข้างในนะมันจะได้แนบเนาะ เราดูด้านนอกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาดูด้านในบ้างเป็นยังไงนะคะ นี่ก็คือในเต็นท์นะตรงนี้เป็นที่นอนของพี่เองนี่เป็นคอตนะพี่เปิ้ลนอนบนคอตนะคะก็เป็นธีมดำเนาะ เป็นธีมดำก็ส่วนใหญ่ก็จะดำหมดเลยตัวเต็นท์ก็ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะแต่เมื่อคืนอากาศอุณหภูมิมันอยู่ที่29องศานะพี่ก็เลยใช้พัดลมเป่า ช่วยนะคะ ตัวเต็นท์ก็ไม่ได้ทึบมากนะคะเพราะว่าหลังคาเปิดได้นะหลังคาเปิดได้แล้วก็มีที่แขวนไฟค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ด้านในนี่พี่เปิ้ลใช้แบบบน3ดวงนะ แขวนเพราะประตูด้านนู้นพี่เปิ้ลไม่ได้ออกนะไม่ได้เข้าออกด้านโน้นนะเข้าออกด้านเดียวแต่ตัวรุ่นนี้ดีอย่างคือประตูเนี่ยมันสามารถเปิดได้ทั้งซ้าย เปิดได้ทั้งขวาเปิดได้หมดเลยนะคะจะเข้าด้านนี้ก็ได้จะเข้าด้านนี้ก็ได้หูหรือ มันดีมากเลยก็คือจะเข้าด้านนี้ก็สะดวกจะเข้าด้านนี้ก็สะดวกนะคะพูดถึงนะ แล้วก็มันก็สามารถที่จะเปิด ดึงประตูแล้วก็เก็บไว้ด้านโน้นได้นะคะมันจะมีที่เก็บของอยู่ตรงนี้นู่นนะคะมันไม่ใช่ที่เก็บของเราจะพูดว่าไงเป็นที่เก็บประตูนี่แหละ เป็นที่เก็บประตูนี่แหละ ตอนนี้พี่เปิ้ลเอามุ้งออกไปแล้วนะตอนนี้เหลือแต่ประตูทึบนะคะส่วนประตู TPU ก็ เมื่อวานถ่ายไปแล้วเนาะเดี๋ยวเอาดูจากเมื่อวานแล้วกัน นะคะ ก็ประมาณนี้นะมีเปิดหน้าต่างไว้หนึ่งข้างนะคะพัดลมหนึ่งตัว ตอนนี้คือ เอาของออกไปแล้วนะคะ ก็ถามว่านอนสบายไหมนอนได้ 3-4 คนน่าจะนอนได้แต่ถ้านอนขอด3เตียงกำลังสวยเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ตรงกลางสูง170 เซนนะคะ โอเคแหละ ถ้าคนชอบสีดำก็มารุ่นนี้เลยค่ะมีพื้นด้วย นะคะมีกาวชีทให้ด้วยนะคะก็มีซิปติดน้ำไม่ซึมนะตัวนี้โอเคเลยตามสเปคเขาเลยค่ะ